ชาคริตอัปเดตบ้านใหม่ หากพูดถึงครอบครัวของชาคริตแย้มนาม หลายคนก็คงจะติดตามและชื่นชมในการใช้ชีวิต ภรรยาของชาคริตก็คือคุณแอน ทั้งคู่มีลูกชายที่หล่อเท่ไม่แพ้พ่อก็คือน้องโพ ตอนนี้ก็เริ่มโตมากแล้วด้วย ถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากมาย แต่การใช้ชีวิตของพวกเขาธรรมดามากๆ ชื่นชอบในเรื่องของการทำสวน เพราะมีสวนผลไม้เยอะแยะเลยค่ะ ยกให้เป็นเศรษฐีเมืองจันทร์ยังได้เลย แต่ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูภาพบ้านล่าสุด ที่เจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตบ้านหลังนี้มีเนื้อที่มากมาย และกำลังสร้างเพิ่มเติมจากบ้านหลังเก่า ตอนนี้ก็สร้างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่น่าอยู่มากๆ บรรยากาศดีบ้านสวย ครอบครัวอบอุ่นอยู่แล้วต้องมีความสุขมากแน่ๆ เอาเป็นว่าภาพล่าสุดจากการอัปเดตจะเป็นยังไงเราตามไปชมกันเลยค่ะ หล่อเลยครับ เที่ยวกัน พ่อลูก ก่อนหน้านี้ บ้านใหญ่มาก อลังการมาก ใหญ่โตมากพ่อ บ้านใกล้เสร็จแล้ว บ้านใหม่